อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม 斗羅大陸 สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ตรงหน้าปกคลิปเลยนะครับผมเราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับผมที่มีแจก ห้าหมื่น ปีแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าเราเลเวลตันเว้ยทุกคนก็คือตอนนี้นะฮะเลเวลตันของเราอยู่ที่เลเวลสี่สิบเก้านั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยเพิ่งอยู่สี่สิบเจ็ดอยู่เลยอีกนานพอสมควรนะครับผมก็ต้องเติมเยอะพอสมควรถึงจะไปสี่สิบเก้าได้นั่นเองนะฮะซึ่งสายเติมนะตอนนี้น่าจะได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาหาวงแหวน ห้าหมื่น ปีด้วยละกันนะผมสำหรับคนที่เวลสี่สิบเก้าแล้วนะครับผมแต่ที่คนยังไม่เวลสี่สิบเก้าก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะอย่างน้อยก็มีวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับผมอย่างต่ำที่คุณจะได้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆรวมถึง เอ็กซ์ พี นะครับผมตัวสุ่มแล้วก็หัวใจที่สามารถเอาไปเพิ่มค่าสายใยได้นั่นเองนะครับผมโอเคเราเริ่มมาดูกันเลยละกันนะครับผมนี่นะครับผมหน้าตาของมันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมปลุกขวัญราชวงศ์นั่นเองนะฮะกดเข้าไปเลยนี่นะครับผมมันก็จะมีให้เราไปเล่นในสนามครับผมก็ได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะฮะแต่ฝั่งขวานะครับผมเป็นสิ่งที่เราต้องทำที่สุดนั่นเองนะครับผมโดยการใช้ เอส ซี เอ นะครับผม เอส ซี เอ คืออะไรก็คือ stamina นั่นเองนะครับผมหรือว่าไส้กรอกของเราเองนะครับผมง่ายมากๆนะผมเพียงเราใช้นะครับวันละนะครับผม หนึ่งพันสี่สิบ ชิ้นนะครับผมเราก็จะได้หัวใจอันนี้มานะครับผมซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลาประมูลนะครับผมเราก็ได้มาฟรีๆนั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเลยบอกแนะนำนะครับผมกิจกรรมนี้แนะนำว่าควรทำสักสองสามรอบแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ได้แค่ไอหัวใจนี้นะครับผมมันได้ทั้ง เอ็กซ์ พี นะครับผมรวมถึงนะครับตัวสุ่มที่รอเราเยอะมากๆนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าดีมากๆซึ่งถ้าเรามาถึงแปดร้อยแปดสิบเนี่ยทุกๆวันนะครับผมเราได้ตั๋วสุ่มฟรีๆสี่ใบแล้วเออแค่นั้นเลยครับผมคือได้ตั๋วสุ่มไปเล่นแล้วฟรีๆสี่ใบครับผมคือได้ทำแบบว่าชิลๆมากๆผมสำหรับสายฟรีนะฮะรวมถึง เอ็กซ์ พี ผมก็กดรับไปเลยนี่เห็นไหมครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็ทำไปแล้วสองร้อยสิบสองครั้งนั่นเองนะจ๊ะเห็นไหม เอ็กซ์ พี สำหรับผมก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะครับผมค่า เอ็กซ์ พี นะผมก็ถือว่าดีมากๆเลยซึ่งระยะเวลานะครับผมอยู่อีกประมาณเก้าวันสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผมและ อัพ limit นะครับผมเลเวลถึงห้าสิบเก้าเองนะฮะโอ้โหเยอะมากๆครับผมก็คือ limit ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นห้าสิบเก้าแล้วนั่นเองนะครับผมเออแต่เราไปครับผมมาลงฝั่งซ้ายกันบ้างแล้วกันนะผมฝั่งซ้ายบอกว่าเลเวลสี่สิบเก้าลงสนามได้แต่เนี้ยมันไม่จำเป็นนะทุกคนนะเราเวลสี่สิบเจ็ดหรือว่าสี่สิบหกอะไรก็ลงได้หมดนะครับผมแต่สี่สิบเก้านี่คืออะไรคือได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ ซึ่งเลเวลนะครับผมจะช่วยเราตรงไหนรู้ป่ะตรงการที่เราจะปลดตรงนี้ครับผมณตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่าสนามไล่ล่าส่วนในนะครับผมมันจะมีบอกสองโหมดนะครับก็คือสนามไล่ล่าส่วนนอกแล้วก็ส่วนในนั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนนอกเนี่ยเราสามารถตีได้อยู่แล้วครับผมปกตินะครับผมแต่ส่วนในนะครับเราต้องเลเวลสี่สิบเก้าก่อนเองนะครับผมถึงจะเข้ามาตีไอ้พวกนี้ได้เองนะฮะเห็นไหม และทำไมมันต่างกันยังไงนะผมมันต่างแน่นอนครับผมความยากครับผมจะยากกว่าวงแหวนที่ drop นะครับผมจะได้ปีที่มากกว่าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็คือจะได้ปีที่มากกว่าตลอดนะครับผมเห็นไหมครับผม สามหมื่นห้าพัน ปีนะครับผม สี่หมื่น ปีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ห้าหมื่น ปีแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอเคซึ่งสนามนอกนะครับผมสำหรับผมเลยนะครับถ้ามากสุดตอนนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับผมในการใช้งานนะครับผมก็ใช้ไส้กรอกสิบแปด อันนะครับผมรวมถึงตานี้นะครับผมตาไล่ล่านะครับผมหนึ่งชิ้นนั่นเองนะฮะซึ่งตานะครับผมสามารถนะครับผมได้ฟรีๆสามชิ้นนั่นเองนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันสามารถซื้อได้กี่ครั้งนะครับผมแต่ส่วนตัวสำหรับผมนะตอนนี้นะครับผมสามารถซื้อได้สองรอบเนาะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าสายฟรีที่ไม่มี วี ไอ พี เนี่ยเขาจะซื้อได้หรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนตัวผมซื้อได้สองรอบอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะซึ่งการจัดทีมนะครับผมมันก็จัดทีมคล้ายๆกันเล่นเนื้อเรื่องปกติเลยนะครับผมในการที่เราไปเล่นแค่หกตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับในการไต่โหมดนี้หรือว่าเล่นโหมดนี้นะครับผมก็คือเรานะครับผมต้องมีทีมที่แบบว่าอาวุธลับครับผมถึงจะตีแบบง่ายมากๆนะทุกคนนะผมบอกเลยว่า easy แน่นอนนะครับผมสำหรับโหมดนี้มาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลงให้ดูสักตาแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่ามันจะเป็นจังไส้นะทุกคนนะอย่างเช่นเราอยากได้นี้นะทุกคนนะเราก็กดเริ่มไปเลยครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าหน้านี้นะครับผม สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับใช่ว่าจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นเลยนะครับผมต้องมาดูคำนี้ก่อนนะผม drop วงแหวน หนึ่งหมื่น ปีขึ้นไปนะครับเท่ากับว่ามันมีโอกาส drop อันอื่นด้วยนั่นเองนะทุกคนนะถ้าพูดตามตรงเลยโอ้โหบอกเลยว่าเตรียมตัวเกลือกันได้เลยนะครับผมในเรื่องวงแหวนนะครับผมมา ดูสิครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมสำหรับทีมของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปลองดูกันในเออสำหรับทีมใหม่กันด้วยละกันนะครับผมว่ามันจะเป็นสนุกแค่ไหนละกันนะครับผมในอีก ไอ ดี นึงละกันนะครับผมโอเคแต่ ไอ ดี นี้เดี๋ยวเรามาตีให้ทุกคนดูกันก่อนเลยละกันไป ตีกันไปก่อนนะผมทำดงทำ damage กันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ skill กันไปกับผมอันนิ่งแล้วก็จูชิงครับผม buff มากันก่อนแล้วก็ตัวละครอ้วนครับผม buff มากันก่อนอีกรอบนึงวางบอกกันไปก่อนบอกเลยว่ารุนแรงแน่นอนครับผมโดนเผาไปทีเล็กทีละน้อยนี่ไงโดนเผาทีเล็กทีละน้อยเหรอฮะโดนเผาไปสี่ลูกโดนเผาโดนตอดไปโอ้โหผึ้งน้อยยังไม่ทำได้ skill เลยครับผมผึ้งน้อยของเรา ผึ้งน้อยหอยสังเวทเวทนาไปเลยผมปาไปเปี้ยงเรียบร้อยหูแรงมากเก้าหมื่นหนึ่ง skill แบบบอกๆไปหนึ่งรอบนี่เนี่ยหนำย่ำย่าไปหน่อยทีหนึ่งหนำย่ำย่าเป็นไรวะโอเคแล้วก็น่าจบด้วยจูชิงแล้วหรือเปล่าฟาดไปปับปับปับโอเค ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะและวงแหวนนะครับผมพอเราชนะปุ๊บนะฮะเราก็จะได้มาเองนะครับผมดูซิว่าได้กี่ปีโอเค บอกแล้วครับผม ว่ามันเกลือนั่นเองนะฮะแต่ยังดีหน่อยที่มันมีโอกาส drop ไปที่พวกนี้ด้วยนะครับผมเอาไว้สามารถ up ให้วงแหวนเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะแต่บอกเลยว่า ปีวงแหวนนะครับเราเกลือแน่นอนนะครับผมใช่ว่านะครับผมมันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะแล้วพอเราตีปุ๊บนะครับผมมันก็จะติด cooldown คำว่าคืนชีพนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะเราก็แค่รอเวลานะครับแล้วค่อยมาตีใหม่ก็ได้อะไรประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมสามวันต่อครั้งนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้สองรอบนั่นเองนะครับผมซึ่งคนยังไม่เวลสี่เก้านะครับก็ตีได้ประมาณนี้นะครับผมในรอบนี้เองนะฮะก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ตีอะไรไม่ได้เลยดีกว่านะครับผมสำหรับผมนะฮะนี่ครับผมนี่คือรอบในนะครับผมก็จะแบบดุๆกันนิดนึงแล้วกันเนาะคือถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับผมถ้าไปเล่นรอบในนะฮะผมบอกเลยว่าอย่าหวังว่าจะตีพวกนี้ได้เลยครับผมพลังมันดุมากๆครับผมดูดิ คือโหดมากๆนะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาในอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของอาวุธถังลับนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในรั้วของอาวุธนะไม่ใช่สิต้องบอกว่าสัตว์วิญญาณสิทุกคนเออสัตว์วิญญาณรอบในนะครับผมรู้ว่าในรั้วเองนะทุกคนนะนี่ก็คือส่วนในเลยนะครับผมซึ่งการฟาร์มแหวนของเขานะครับผมมันจะเก็บเป็นแต้มนั่นเองนะครับผมดูที่ได้มุมซ้ายบนตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมมุมซ้ายตรงนี้เลยนะครับผมจะคือแต้มของในการไล่ล่าเองนะครับถ้ามีแต้มเยอะเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะสามารถไล่ล่าเออปีไปได้เรื่อยได้นั่นเองนะครับผมซึ่งสูงสุดณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ห้าหมื่น ปีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับ ห้าหมื่น ปีนะครับต้องฟาร์มได้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือที่บอสใหญ่นั่นเองนะครับผมหรือว่าบอสตัวยักษ์ตรงนี้นะครับผมมหานรกตรงนี้เองนะครับผมไอ้สองตัวนี้เลยบอกให้เลยว่าหินแน่นอนนะครับผมดูสามตัวสิเออประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคทุกคนเราพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาตีงูให้ดูเลยละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ combo อาวุธลับของเราเองนะทุกคนนะมา บอกเลยว่าเคลียร์ไว้นอนนะผมก็ง่ายๆผมเอา buff ให้ตัวละครเอ่อตัวละครจูจูชิงกันก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วจูจูชิงก็ buff ให้ตัวเองนะครับผมรวมถึงไปเฉินเซียงนะครับผมก็รออยู่แล้วนะครับผมในการที่จะ buff ให้จูจูชิงในการยิงลูกต่อไปครับผมยิงไปเลยปิ้งนะครับผมก็จบเกมอย่างสวยสดงดงามมากๆนะครับผมมาดูซิว่าจะได้แหวนอะไรครับผมจะเกลือหรือเปล่าเปิดมาสิได้อะไรครับผมดูซิก็บอกเลยทีมนี้โหดแน่นอนครับผมแล้วก็จบไวแน่นอนนะครับผมโอเคได้มา สามหมื่น ปีนะครับผมโอเคเลย ไม่แย่ครับผมไม่แย่นะครับผมก็เราสามารถฟาร์มตรงนี้เลยนะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะเสียทั้งหมดนะครับผมแต้มนะครับสองแต้มนะครับในอันนี้เนาะต้องบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ครับผม สองหมื่นห้าพัน ปีขึ้นไปนะครับผมสำหรับตรงนี้เลยนะจ๊ะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเคร่งเรื่องเอ่อการตีแบบรอบนอกรอบในมากนะครับผมก็ฟาร์มแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีไปก่อนก็ได้ผมเดี๋ยวอีกในอนาคตนะครับเดี๋ยวมันก็แจกเรื่อยๆแน่นอนครับผมสำหรับ ห้าหมื่น ปีเนาะรวมถึงนะครับผมก็สามารถมารับตั๋วสุ่มแล้วก็ เอ็กซ์ พี ต่างๆได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมและเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนด้วยครับผม
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.